ครับสวัสดีครับผมแมนภูชิตชัยครับผม
เดี๋ยวปีกเนี่ยเดี๋ยว <laughs> อ่ะเธอมาด้านหน้าเลยค่ะ
ครับ อุ้ยเวลายืนด้วยกันเหมือนยังไงไม่รู้
เนื้องอกเนื้อคู่
ไม่ใช่ ใช่ เหมือนคู่พระคู่นางยังไงไม่รู้นะนึก้ว่าอเจ้านะฮะโอ้ยสวยจังเลยนะ
โอ ปากหวาน
มีให้ยืมสัก300นะค่ารถ
มีใครมีให้น้องแมนไหมคะคนละบาท2 บาทรวมกันได้ 300แล้วเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้ อะไรอันนี้มาลัยหรือว่าบริจาคฮะ
เงินไงเงินของเราสองคนสินสอด
อ๋อ เหมือนเรียอะไรยังไงไม่รู้เนาะไม่ต้องใช้เงินนะผมรุ่นนี้ไก่2ตัวเหล้าขวดหนึ่งก็พอแล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอมีเดี๋ยวให้เล่าลังหนึ่งเลยเอาสาระก่อนแนะนำตัวเองแล้ว
ครับ ครับผมแมนภูชิตชัยครับผม
เป็นใครมาจากไหนคะ
ก็เป็นนักร้องประกวดนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ประกวดหลากหลายรายการ
ใครให้ลงคะ ด้านหลังไม่ให้ลงค่ะ ใครให้ลงมาด้านหน้าค่ะ
นี่เลยฮะขี้เกียจนะฮะ
MC ยังไม่สั่งค่ะ อ๋อหิวน้ำมีร้านไหนจะอุปการะน้ำคนละหยด2หยดให้น้องบูเก้ไหมคะ
พอเหรอฮะ
ไม่ปกติดีดน้ำมันใส่ไงคนเนี้ย อ่ะต่อ
ครับผมก็เมื่อก่อนก็ประกวดร้องเพลงตามรายการทีวีต่างๆฮะหลากหลายรายการเลยนะครับ
รายการอะไรบ้างคะที่ผ่านมา
โอ้เยอะฮะมีไมค์ทองคำนะครับ มาสเตอร์คีนะฮะล่าสุดก็ลูกทุ่งไอดอลนะแล้วก็ กิ๊กดูนะฮะเงาเสียงยอดรักสลักใจแชมป์เงาเสียง
ว้าวเป็นเงาเสียงของคุณยอดรักด้วยขอฟังสักท่อนได้ไหมคะใครให้ลงคะคนอื่นให้ลงได้คนนี้
ยอดรักสลักใจ ใช่
หยอกหยอกอ่ะไปพักเดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งด้วยอ่ะขอฟังสักท่อนได้ไหม
เท่าไหร่20ได้ไหมครับ
เนี่ยร้อนอ่ะนักร้องท่าทางจะร้อนอ่ะมีใครมี
ร้อนนี่ฮะ
20ไหมลูกพี่ยืม20
น้องก็ยังไม่มีเลย
เด็กยังไม่ให้เลยอ่ะ
โอเคฟังกันแล้วกันนะฮะ
1 2 3
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่น ใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ขอบคุณครับถ้าอยากฟังไปอยากฟังจบเพลงไป search เอาใน YouTube จะได้ช่วยผมปั่นวิว เห็นไหมเนี่ยร้องแล้วไม่ได้ขอข้อแอลยอดรักสมัครใจไฟเดือดดับติดๆเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยว
นะฮะ
ใครอนุญาตให้ปิดไมค์ MC เดี๋ยวไล่ออกทั้งวงเลยเพราะมากนอกจากเป็นเงาเสียงของคุณยอดรักแล้วเป็นใครอีกได้ไหมคะ
ครับ เป็นอ๋อเงาเสียงเดียวครับ
อ๋อเงาเสียงเดียวอ๋อ
ครับ ยึดอันเดียวพอฮะ
<laughs> บอกว่าแบงค์20ผมก็ไม่ได้ผมเลยเป็นแค่คนเดียวหยอกหยอกอ่ะใครที่คะ
ไม่ เป็นไรก็คือว่าเวลามาเนี่ยเห็นคนดูนั่งเต็มเก้าอี้ก็พอใจแล้วจริงๆเงินทองไม่ได้สำคัญสำหรับผมนะ
สำคัญสำหรับพี่
ใช่ เราอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ แล้วออกมาพูดกันหลังเวที
หยอกหยอก หยอกหยอก
นะครับก็ขอบคุณนะทุกๆคนเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณทีมงาน108โชว์ที่มอบโอกาสให้ผมแล้วก็แดนเซอร์เนี่ยได้มาร้องได้มอบความสุขให้กับทุกๆท่านและขอบคุณทุกท่านเลยที่กี่ปีกี่ปีเนี่ยก็ยังมาชมเราเป็นแฟนคลับของ 108 โชว์
น่ารักมากอย่าเพิ่งไปไหนด้วยนะคะอันนี้รอบแรกก็จะเป็นน้องแมนภูชิตชัยใช่ไหมคะเดี๋ยวในช่วงเวลา
ครับ ใช่ ครับ
18 นาฬิกามีใครคะ
มีนักร้องสาวสวยนะครับน้องเบียร์จรัสเนตรนะฮะ
สวยมาก
คนนี้ สวยแซ่บแล้วว่าสนุกสนานมากๆเลยยังไงถ้าใครยังไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้มีธุระนะเดินชิมช็อปไปทั่วแล้วก็เตรียมมาเลย16 18 นาฬิกา มาชมน้องเบียร์ได้ครับผม
มาจับจองที่นั่งหน้าเวทีกันได้จับจองได้นะเดี๋ยวเก้าอี้หาย
ครับ เอาเดินติดไปด้วยก็ได้ฮะ
<laughs> ไม่ได้สิไม่ได้สิอ่ะถ้าชื่นชอบน้องแมนติดตามได้ที่ช่องไหนคะ
ครับ แมนพุทธิชัย Official นะครับช่อง YouTube ผมเองแล้วก็จะมีแบบหลากหลายรายการประกวดเยอะแยะมากลงไว้ใน YouTube นะฮะแล้วก็ในผลงานเพลง cover ก็มีนะอย่างคาถาขุนแผนเพลงแรกที่ร้องไปก็มีในเวอร์ชัน cover แล้วก็หลากหลายเพลงลูกทุ่งเลยที่ลงไว้ยังไงก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม
นะคะช่อง YouTube นะคะแมนภูชิตชัย
ครับผม
นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแมนอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก